รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
ร้านรวมเกษตรการขอต้อนรับสู่ตำบลวังกระแจะจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยรุ่งอรุณนะฮะมีหลายสูตรให้เลือกสำหรับพี่น้องชาวสวนชาวไร่ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร 4600 สูตร 15 15 15 หรือว่า 13 13 21 ซึ่งเรามีพร้อมไว้ให้บริการเกษตรกรทุกๆท่านนะครับที่มาอุดหนุน ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับทางร้านรวมเกษตรการได้ร่วมกับบริษัทปุ๋ยไวกิ้งนะฮะแบรนด์รุ่งอรุณนะฮะได้มามอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านเขาช้างนะฮะให้กับน้องๆได้ ออกกำลังกายนะฮะ
ทางปุ๋ยรุ่งอรุณได้ร่วมกับร้านรวมเกษตรการจัดหาอุปกรณ์เหล่านี้มามอบให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนบ้านเขาช้างจังหวัดกาญจนบุรี
โรงเรียนที่เราแจกทั่วไป จะมีตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถม6เท่านั้น ข้อที่2นักเรียนต้องไม่เกิน120 คน ข้อที่3ให้ทางโรงเรียนทำหนังสือไปที่บริษัท เราแจกทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วยทำแผนที่คร่าวๆ เพราะเราจะได้เข้ามาตรวจสภาพโรงเรียนถูกว่าสมควรได้รับการคัดเลือกไหมนะครับ นักเรียนเรามี143 คน ถามว่า เป็นนักเรียนผู้ชายกี่คน เท่าไหร่ครับ73 คน
ด้วยความมุ่งมั่นของปุ๋ยรุ่งอรุณและกลุ่มร้านค้าจึงได้ร่วมมือกันจัดอุปกรณ์กีฬา โรงเรียนใดที่ต้องการอุปกรณ์แบบนี้ สามารถติดต่อทางปุ๋ยรุ่งอรุณได้ทันทีค่ะ เพราะทางปุ๋ยรุ่งอรุณมีโครงการให้ปีละ100โรงเรียนนะคะ
ที่สำคัญสุดๆนะฮะก็คือต้องขอบคุณทางบริษัทปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับได้นำสิ่งดีๆมอบให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะฮะซึ่งปุ๋ยของเขามีคุณภาพเกษตรกรใช้แล้ว มั่นใจคุณภาพดีมาตรฐานสูงนะฮะ